สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา
ทำไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปก.พี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ข้าติดตามข่าวที่หน้า Facebook ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม MOU กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีสิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืนสู่ผืนแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
ปัจจุบันนี้การทำการเกษตรไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะว่าคุณผู้ชมสามารถหาความรู้ได้จากหลากหลายแหล่งนะคะหนึ่งในนั้นก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตร ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 6 โมงเช้าทางช่อง MCOT HD
ค่ะ
ที่ปุ๊กกับมวยดำเนินรายการอยู่เรานำเรื่องราวหลากหลายเลย อย่างน้อยที่สุดทำให้คุณผู้ชม บริหารจัดการพื้นที่เป็นนะคะ ลดต้นทุนการผลิตได้รู้ว่าควรจะปลูกอะไรอะไรเป็นที่ต้องการ สินค้ามีคุณภาพควรเป็นอย่างไร ทั้งหมดต่างๆ เหล่านี้ติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เกษตรมีดีมาแล้วจ้า เห็นอาหารหน้าตาน่าทานหลากหลายเมนูวางยั่วๆอยู่ตรงหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นยำปูนาดอง แกงส้มชะอมปูนา ปูนาอบวุ้นเส้น สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลมันปู และข้าวราดมันปู เป็นฝีมือดัดแปลงอาหารของคุณสุธิดาสุขวิเศษ อายุ 24 ปี เกษตรกรผู้เลี้ยงปูนาในพื้นที่ตำบลคุ้งพยอม อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะที่เปิดร้านอาหารครัวหอมมันปู เพื่อเป็นการต่อยอดอาชีพแบบครบวงจร เพิ่มมูลค่าจากปูนาธรรมดาให้กลายเป็นอาหารสำรับพิเศษ แตกต่างจากทั่วไป คุณสุทธิดาเล่าว่าเมื่อประมาณ 5 ปีก่อนหน้านี้ ตนได้เก็บปูนามาเลี้ยงในท่อปูนซีเมนต์ เพราะเห็นว่าปูนาเริ่มหายไปจากแหล่งธรรมชาติในพื้นที่ แล้วศึกษาพฤติกรรมปูนาจากธรรมชาติ มาคิดค้นการเลี้ยงเป็นแบบเลี้ยงในกระชังน้ำใสสำเร็จ ซึ่งสะอาดและปลอดภัยต่อผู้บริโภค หลังจากเลี้ยงได้ไม่นาน ปูนาก็มีการขยายปริมาณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จึงพัฒนาอาชีพการเลี้ยงปูนาแบบครบวงจร เริ่มตั้งแต่การเพาะขยายพันธุ์ การสร้างพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี รวมไปถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปูนา เป็นน้ำพริกสูตรต่างๆ รวมไปถึงน้ำปูร้าออกจำหน่าย ผ่านสื่อออนไลน์และหน้าฟาร์ม จนเป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้า มีการสั่งซื้อไปจำหน่ายต่อทั้งในและต่างประเทศ จนสามารถสร้างรายได้ ส่งเสียตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรีตามที่ตั้งใจไว้ และปูนายังช่วยเลี้ยงดูคนในครอบครัวให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะบางทีลูกค้ามาอย่างเงี้ยช่วงที่เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะใช่ไหมคะลูกค้าเขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะมาสั่งไว้ก่อนสั่งปุ๊บเขาก็เดินดูปูเดินชมปูกันไปค่ะถึงเวลาเสร็จแล้วอาหารก็เสร็จพอดีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์พวกน้ำพริกเนี่ยจำหน่ายคือเรียกว่ามาที่เนี่ยค่ะครบวงจรทั้งการเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงอาหารแปรรูปและรวมถึงการรับประทานอาหารด้วยแล้วก็บรรยากาศก็สบายๆอยู่ติดน้ำนะคะชมฟาร์มปูอากาศถ่ายเทสะดวกเพราะว่าคนเริ่มเลี้ยงขึ้นเยอะๆเยอะมากมายตอนนี้ฟาร์มปูในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากเลี้ยงกันเยอะมากแต่ ถ้าเกิดเราอยากให้มันไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็อยู่ได้นานกว่านี้เราต้องแปรรูปให้เป็นถ้าเราแปรรูปเป็นแล้วเนี่ยตลาดปูมันก็จะก้าวกระโดดไปได้ไกลอีกถูกไหมคะเพราะนอกจากเราขายเป็นตัวเป็นกิโลเป็นนู่นนี่นั่นแล้วเรายังสามารถขายสินค้าแปรรูปได้ด้วยเพราะอย่างที่ฟาร์มเนี่ยสินค้าแปรรูปก็ส่งออกต่างประเทศด้วยคือมันไม่ได้ว่าวงแคบอยู่แค่ในประเทศไทยค่ะมันออกต่างประเทศได้ด้วยใช่เราก็อยากจะผันแปรให้ทุกคนรู้ว่าปูนาเนี่ยไม่ได้มีค่าแค่เอาไปต้มเคาะน้ำเคาะกินกับข้าวนะมันสามารถเอามาทำเมนูหลากหลายได้บางทีลูกค้าก็งงว่าอุ้ยมันทำได้ด้วยหรอคือรสชาติมันก็โอเคเราไม่ใช่ทำแค่ส่งเพื่อให้มีเมนูขึ้นแต่เราทำการทดลองแล้วแล้วผ่านแล้วเราถึงจะทำออกมา
คุณสุธิดา สาธิตการทำเมนูยอดฮิต อย่างแกงส้มชะอมปู ซึ่งวิธีทำก็คล้ายกับการทำแกงส้มทั่วไปค่ะ โดยทางร้านจะใช้พริกแกงที่โขลกเอง และเลือกใช้ปูนาที่มีมันปู ก็จะทำให้รสชาติของน้ำแกงอร่อยกลมกล่อม หากคุณผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจปูนา ทั้งรูปแบบการเลี้ยงเป็นอาชีพ หรือจะอยากลิ้มลองอาหารรสเด็ด อร่อยๆ ที่ทั้งถูกปากและถูกใจ ก็ไปเช็คอินที่ร้านครัวหอมมันปูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เกษตรมีดีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่านี่ยังเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรายังมีเทคนิคดีๆ เคล็ดลับดีๆ รวมไปถึงนะคะในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆเนี่ยนะคะ เพื่อให้การทำการเกษตรเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ เวลาน้อยๆในยามเช้าครึ่งชั่วโมงโดยประมาณ
<clears throat>
แต่เราเจอกันจันทร์ถึงศุกร์ 6 โมงเช้านะคะ ทางช่อง MCOT HD กดหมายเลข 30 ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ปุ๊กกับม้วยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นนโยบาย อันดับต้นๆของจังหวัดราชบุรีเลยนะคะที่จะผลักดันให้สินค้าเกษตรอินทรีย์นะคะเป็นสินค้าเกษตรปลอดภัยนะคะ ให้ตรงกับวิสัยทัศน์ของจังหวัดราชบุรีที่เป็นเมืองเกษตรปลอดภัยนะคะก็คือ ในจังหวัดราชบุรีเราเนี่ยค่ะมีพื้นที่การเกษตรทั้งหมด1,200,000 ไร่1,200,000 กว่านะคะไร่แต่ว่า ราชบุรีเนี่ยมีนโยบายที่จะ ปรับเปลี่ยนพื้นที่เกษตรเนี่ยจากเคมีมาเป็นอินทรีย์เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยค่ะอย่างน้อยปีละ 5% ปีละ 10% ของพื้นที่การเกษตรนะคะก็คือ1,200,000 เนี่ยเราก็จะต้องปรับเปลี่ยนมาให้ได้ 5% ก็คือ 60,000 ไร่นะคะเราก็จะทยอยเพิ่มพื้นที่ไปเรื่อยๆเป็นรายปีปีหนึ่งก็ประมาณ 12,000 ไร่อย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยก็ต้องเพิ่มพื้นที่เกษตรปลอดภัยเนี้ยซึ่งคำว่าเกษตรปลอดภัยของราชบุรีเนี่ยเราก็หมายควบรวมถึงเกษตรอินทรีย์ทั้งระบบอินทรีย์แบบที่มีหน่วยตรวจรับรองเกษตรอินทรีย์ที่เป็นระบบการรับรองตนเองหรือ PGS เนี่ยค่ะหรือว่าเกษตรอินทรีย์ที่ผ่านมาตรฐาน GAP เราพยายามสนับสนุนผลักดันให้เกิดแปลงเกษตรสินค้าเกษตรปลอดภัยสินค้าเกษตรอินทรีย์นะแต่ว่าเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็จะเหมือนมี feedback กลับมาว่าทำแล้วเวลาไปขายไม่มีที่ขายทำแล้วการดูแลสินค้าเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะใช้เรียกว่าผลผลิตจะได้น้อยกว่าผลผลิตจะ เรียกว่าลงทุนไม่มากกว่าแต่ได้ผลผลิตน้อยกว่า ทำให้เขาไม่เกิดความท้อทำแล้วไม่รู้จะไปขายที่ไหนสินค้าเกษตรอินทรีย์สินค้าเกษตรเคมีราคาเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ